สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความจริงที่ว่า ตอนที่เราหมดทุกอย่างจากการพนันแล้ว สิ่งแรกที่พวกเราจะนึกถึง นั่นคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆ กันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่เคยเล่น เคยติด หรือแม้แต่คนที่กำลังจะเริ่มเล่นการพนัน ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าวันหนึ่ง คุณหมดทุกอย่างแล้วเพราะการพนัน คุณจะนึกถึงอะไรก่อน ระหว่างเงิน รถ บ้าน หรือว่าคนที่คุณรัก ผมตอบให้เลยครับ คนที่เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วทุกคน จะตอบตรงกัน คนที่เรารัก แต่เราทำร้ายเขาด้วยมือเราเองครับ เพราะตอนที่เราเล่น เราไม่เคยเห็นหัวใครหรอก แม่จะพูดยังไง เราก็หาว่าบ่น เมียจะเตือนยังไง เราก็บอกว่าเรื่องของกู ลูกจะมาเล่นด้วย เรายังนั่งจ้องจอไม่มองหน้ามันเลย เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ แต่พอหมดตัวแล้ว พอไลน์แจ้งเตือนของธนาคารเงียบลง พอมือถือไม่มีเงินจะเติมเกม พอเงินเก็บที่อุตส่าห์หามาหายไปหมด พอเรามองไปข้างหลัง มันไม่มีใครอยู่แล้ว ตอนนั้นแหละครับ เราถึงได้ยินเสียงของคนที่เคยห้าม ได้ยินเสียงแม่บอกว่า ลูกอย่าเล่นเลยนะ ได้ยินเสียงแฟนพูดว่า ถ้าเธอไม่หยุด เราจะไปจากกัน แต่ตอนนั้นมันสายไปแล้วครับ หลายคนมานั่งร้องไห้คนเดียวในห้องเช่า เงินกินข้าวก็ไม่มี น้ำตาไหล แต่ก็ไม่รู้จะโทรหาคนไหน เพราะทุกคนที่รักเรา เขาเดินหายไปหมดแล้วครับ บางคนถึงขั้นคิดสั้น บางคนต้องออกไปยืมเงิน ทั้งที่เคยมีพร้อมทุกอย่าง บางคนโทรหาแม่ทั้งน้ำตา แม่คะ หนูหมดตัวแล้ว แม่เงียบแล้วพูดแค่ว่า หนูจำคำแม่ได้ไหม มันเจ็บนะครับ มันไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่มันเสียศักดิ์ศรี เสียความเป็นลูก ความเป็นพ่อ ความเป็นแม่ เรากลายเป็นคนไม่มีคุณค่าในสายตาของครอบครัวครับ และสิ่งที่ทรมานที่สุด ไม่ใช่ความจนนะครับ แต่คือความรู้สึกผิดที่ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ครับ วันนี้ถ้าคุณยังพอมีเวลา ยังมีคนที่รอคุณกลับไป เป็นคนเดิมนะครับ อย่ารอให้คุณต้องหมดก่อน อย่ารอให้เงินหมด คนหมด แล้วค่อยคิดได้นะครับ เพราะตอนนั้นคิดได้แล้วคุณอาจไม่มีโอกาสแก้ไขแล้วก็ได้ครับ ผมอยากให้คลิปนี้เป็นกระจกสะท้อนใจนะครับ ใครที่ยังมีแม่มีแฟนมีลูก มีคนที่รอคุณอยู่ เลิกวันนี้ยังไม่สายนะครับ คุณจะไม่รู้หรอกว่าแค่เลิกพนัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นได้แค่ไหน แต่คุณจะไม่มีวันรู้เลย ถ้าคุณไม่เลิกสักทีนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับผม เหมือนพวกเราทุกคนไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ก็ต้องเลิกนะครับ เลิกวันต่อวัน และก็เริ่มต้นใหม่ ในการใช้ชีวิตกับครอบครัวกับคนที่เรารักนะครับ โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ จากชีวิตพัง สู่วันวิวาห์ของคนเคยหมดตัว เพราะบาคาร่า ทุกคนครับ คนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ บางคนอาจกำลังเล่นอยู่ บางคนอาจหมดตัวไปแล้ว และบางคนกำลังคิดจะเลิกแต่ยังลังเล ผมอยากเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เคยหมดตัวเพราะบาคาร่า เขาชื่อนามสมมุติว่าน้องโรจน์ อายุ 33 ปี ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานในโรงงานแห่งหนึ่งในแถบชลบุรี วันนี้เขามีแฟนที่ดี มีเงินเก็บ และกำลังจะมีงานมงคลเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีก่อน ชีวิตเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เลย น้องโรจน์เริ่มรู้จักบาคาร่าผ่านเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นเล่นแล้วได้ แค่นั้นเลยเหมือนง่าย แค่เลือกฝั่งน้ำเงินกับแดง แล้วรอเปิดไพ่ วันแรกที่เล่น เขาบอกว่ามันสนุก มันลุ้น และมันได้เงิน เติมไป 300 บาท ได้กลับมา 600 บาท ก็เลยเติมอีก มันเริ่มจากแค่นี้แหละครับ เหมือนหลายๆคนที่เคยบอกว่า ลองเล่นแค่ขำๆ เล่นแค่สนุกๆก็พอ แต่พอรู้ตัวอีกที มันไม่ขำแล้วครับ ตลอด 2 ปีที่โรจน์เล่นบาคาร่า เขาไม่ได้ชนะหรอกครับ เขาแค่เสียน้อยวันหนึ่ง แล้วเสียมากในอีกวัน จากที่เคยมีเงินเก็บ 50,000 บาท กลายเป็นต้องกดบัตรเครดิต ใช้หนี้บัตรวงเงิน 40,000 บาท ขายรถ CBR คันโปรด ที่เขาเก็บเงินซื้อมาเอง เพื่อไปโปะหนี้ให้จบ เขาเคยมีแฟนดีๆคนหนึ่ง แต่เพราะโรจน์โกหกเก่ง บิดเบือนเรื่องเงิน ใช้เวลาว่างไปกดโทรศัพท์ แทนที่จะใช้เวลากับแฟน ความรักเลยกลายเป็นความร้าว สุดท้ายแฟนก็ทนไม่ไหว บอกเลิกเขาไป โรจน์เคยบอกกับตัวเองว่า เลิกแน่พรุ่งนี้ เลิกแน่อาทิตย์หน้า ขอเอาคืนก่อน แต่ไม่มีพรุ่งนี้หรอกครับ มีแต่หนี้ที่เพิ่มขึ้น กับความรู้สึกผิดที่หนักขึ้นทุกวัน เขาบอกว่าช่วงที่เครียดที่สุด คือไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายหนี้ แต่ก็ยังอยากเล่นต่อ นอนไม่หลับกินข้าวไม่อร่อย แม้แต่เสียงหัวเราะของเพื่อน ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเรา โชคดีที่วันหนึ่ง เขาเจอคลิปเกี่ยวกับคนที่เคยติดพนันมาก่อน มันตรงกับชีวิตเขาเป๊ะๆ เขานั่งฟังทั้งคลิปและน้ำตาไหล วันนั้นแหละเขาลบแอป ลบกลุ่ม ลบเพื่อนที่ชวนเขาเล่น เลิกเด็ดขาดแล้วบอกกับตัวเองว่า ถึงแม้จะยังไม่มีเงิน แต่ขอมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันก็พอ หลังเลิกเล่น เขาเริ่มวางแผนใช้หนี้ทีละก้อน ตัดของฟุ่มเฟือย ขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆไปทำงานทุกวัน ใช้เวลาว่างทำโอทีทำงานพิเศษ หนี้ 40,000 บาท ถูกใช้หมดภายใน1 ปี ความภูมิใจไม่ใช่แค่ปลดหนี้ แต่คือการไม่ต้องหลบหน้าใครอีก อีก1 ปีต่อมา เขาเริ่มรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ไม่ได้มองว่าเขาเคยหมดตัว แต่มองว่าเขาเคยลุกจากที่ตรงนั้นได้ ตอนนี้น้องโรจน์เลิกพนันมาได้แล้ว2 ปี ชีวิตมีทั้งแฟนดีๆ งานที่มั่นคง และความสุขที่เรียบง่าย กำลังจะเตรียมงานแต่งงานในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และยังคงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เขาไม่เล่น ไม่ลอง ไม่แม้แต่จะแอบเปิดดูเว็บพนันอีกเลย เขาฝากบอกว่า การพนันมันไม่ได้ทำลายแค่เงินในบัญชี แต่มันเผาทั้งอนาคต ความรัก และศักดิ์ศรี ถ้าวันนี้คุณยังไม่เลิก วันหน้าคุณอาจไม่เหลืออะไร แต่ถ้าคุณเลิกตอนนี้ คุณอาจได้เริ่มต้นใหม่แบบผมก็ได้ นี่คือเรื่องของน้องโรจน์ครับ ผู้ชายธรรมดาที่เคยหลงทาง แต่เลือกเดินทางกลับมา แล้วสร้างเส้นทางใหม่ ด้วยมือเปล่า วันนี้เขาไม่ได้รวย แต่เขามีหัวใจที่เข้มแข็ง มีคนข้างกายที่เชื่อใจ และมีอนาคตที่ไม่ต้องพึ่งบาคาร่าอีกต่อไป จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องโรจน์ ที่เคยติดพนันบาคาร่ามาก่อน เสียทั้งเงินเก็บ เสียทั้งแฟน และอีกหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้เขารู้โทษของการพนันแล้ว และก็สามารถเลิกพนันได้แล้ว จนทำให้วันนี้เขาเริ่มมีทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุด เขากำลังจะมีครอบครัว ก็คือแต่งงานในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโรจน์นะครับ ขอให้ชีวิตของน้องโรจน์จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อยู่รอดปลอดภัย ปราศจากพนันออนไลน์นะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ